พ่อคะสวัสดีค่ะ
ดีครับ
เฮ็ดหยัง
เอาไว้
มื้อนี้บ่ไปโรงพยาบาลอีกหรือคะ
เอาไป
<laughs> เมื่อวานไปจักรอบพ่อ
สองรอบ
สองรอบ <laughs> มื้อนี้บ่ไปจักรอบเนาะ โอ้ยพี่น้อง คุณพ่อคุมพันธ์ก็ยังชั่วแล้วค่ะวันนี้ขึ้นมานั่งเหลาหวาย เหลาหวายที่มัดห่วงตะกร้าค่ะพี่น้องเนี่ยค่ะ เหลาหวายจะมัดห่วงตะกร้า อี พี ที่สี่ร้อยเก้าสิบแปดแล้วค่ะ
น่าจะร้อยที่เก้าแล้ววัน
ฮะ
วันสามร้อย เท่าไหรเก้าเก้าสิบเท่าไหร
สี่ร้อย สี่ร้อยเก้าสิบแปดค่ะ อี พี นี้ค่ะอีกสอง อี พี ถึง อี พี ที่ห้าร้อยค่ะพ่อค่ะ อีกสอง อี พี ถึงห้าร้อย อีกสอง อี พี ถึงขึ้นหลักห้าแล้วค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจค่ะเราไหวค่ะพี่น้อง พ่อเอาไหวมาแต่ไหนซื้อมาแต่ไหน
ในรัฐบาลจับใส่
บ้านทำลงใสพ่อใหญ่ยัง
โซ
เบยเป็นเพื่อนกันไหมพ่อ
เพี้ยนกันแล้ว
เหรอ เปิดพ่อไม่อยากไปเยี่ยมเหรอหนูจะพาไป เพราะว่าลุงแอร์ไปซื้อหวายให้ อ่าพ่อใหญ่โสถามหาพ่อใหญ่งามอยู่ พ่อใหญ่โสถามว่าเอาพ่อใหญ่งามเราหยังอยู่ตีซะ <laughs> อ๋อเป็นเพื่อนกัน ขอบคุณ เอฟ ซี มากๆเลยนะคะพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ